โลกนี้นะฮะไม่มีใครนะครับไม่เคยถูกนินทาฉะนั้น เราอย่ากลัวนะครับแล้วก็อย่ามัวแต่พะวงนะครับว่าจะถูกคนนินทาคน ใส่ร้ายคน ชื่นชมหรือว่าคนที่คอย บ่นว่าเรานะครับเพราะว่าไม่มีใครสามารถ หนีรอดจากคำนินทาคำดูถูกการติตำหนิติเตียนได้นะครับเพราะมันเป็นเรื่อง คลาสสิกของโลกนะครับไม่ว่าใครก็ต้อง ถูก ด่าถูกว่าถูกนินทาฉะนั้นทำอย่างไรเราถึงจะมีหัวใจที่ไม่สั่นสะเทือนกับความทุกข์เหล่านั้นหรือว่าไม่หวั่นไหวกับ คำชมคำด่าไม่ ไป ทุกข์ไปเจ็บปวดกับคำพูดเหล่านั้นนะครับนั่นคือการยอมรับความจริงยอมรับความ คลาสสิกของโลกนะครับว่ามันเป็นแบบนี้การ มีลาภเสื่อมลาภยศเสื่อมยศนะครับสรรเสริญนินทามีทุกข์มีสุขมันเป็นเรื่องคลาสสิกของโลกฉะนั้น เราก็แค่เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตนเองไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เขาติเราก็เอามาพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเราอย่าไปใส่ใจนะครับว่า แค่คำพูดไม่กี่คำจะทำลายความสุขของเราในแต่ละวันหรือว่าทำลายความมีชีวิตชีวาหรือว่า กำลังใจหรือว่าแรงบันดาลใจของเรานะครับเพราะว่า ทุกคนต้องเจอฉะนั้นเมื่อทุกคนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เราก็แค่เผชิญหน้าด้วย มุมคิด ที่ถูกต้องนะครับว่าเป็นเรื่องธรรมดาแล้วเราก็ปล่อยวางไม่ต้องไปใส่ใจเราแค่เรียนรู้แล้วก็พัฒนาจากสิ่งเหล่านั้นแค่นั้นเองถ้าเกิดเราเป็นคนที่ดราม่าตามนะครับด้วยการเก็บคำพูดเหล่านั้นนะครับมาทิ่มแทงไว้ในหัวใจของเรามาเก็บไว้ในหัวใจของเราคอยทิ่มแทงคอย ตอกย้ำตัวเองนะครับเป็นร้อยๆเป็นพันๆรอบคนที่โชคร้ายสุดคือเรานะครับไม่ใช่คนที่มา ต่อว่าหรือว่ามาด่ามาตำหนิเรานะครับเพราะว่าคนเหล่านั้นเขาพูดแล้วเขาก็ลืมแต่คนที่โชคร้ายสุดก็คือเราฉะนั้น เรียนรู้แต่ว่าไม่ต้องไปยึดติด ปล่อยวางแล้วก็ยอมรับความจริงว่ามันเป็นเรื่องคลาสสิกแค่นั้นเองนะครับ หน้าที่ของเรานะครับคือการยกตัวเองให้สูงขึ้น ด้วยการไม่ไปสุงสิงกับกลุ่มคนเหล่านั้นที่เป็นพลังงาน ลบๆที่เป็นคนที่ ไม่ work นะครับให้เรา ดีดตัวออกมานะครับด้วยการ ไม่เข้าไป เกี่ยวข้องไม่เข้าไปสนใจแล้วก็เอาพลังงานชีวิตเอาพลังงานจิตใจเอาพลังงานของ ชีวิตของเรานะครับไปทุ่มเทกับ คนดีๆสังคมดีๆผู้คนดีๆยกระดับตัวเองแบบนี้ให้เราอยู่ในคลื่นความคิดที่ สูงแล้วก็จะเจอคนที่มีคลื่นความคิดที่สูงเหมือนกันแบบนี้จะดีกว่าที่เราจะ ต้องไป ทะเลาะ คอย ทะเลาะหรือว่าไป สนใจเกี่ยวกับคนเหล่านั้นนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดท่านชอบถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะครับฝากกดติดตามนะครับกดแชร์กดหัวใจกดคอมเมนต์นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มด้วยนะครับถ้าเกิดใครทำนะฮะขอให้หล่อๆสวยๆรวยๆนะครับสบายใจแล้วไปต่อสวัสดีครับ